ต้อนรับเข้าสู่ขย่มขวัญคืนสยองครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
ครับสวัสดีพี่แอร์ด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> คุณจรูนเรื่องราวของประสบการณ์ผีญี่ปุ่น
ครับ
อืม
น่าจะน่ากลัวนะเราดูหนังผีญี่ปุ่นมาผีญี่ปุ่นนี่จะหน้า
ครับผม
ซีดซีด
ขาวๆ อันนี้จากผมที่ผมคิดก่อนนะจินตนาการก่อน
เออเออ
ซีดๆขาวๆ
แล้วก็เป็นแบบ
แล้วก็แบบกระดอกกระแดกก็ก็ก็
ปากต้องแดงๆจู๋
อ๋ออ๋อ <laughs> อะไรแบบนั้นเหรออัน
ๆไม่รู้
นั้นใช่ผีญี่ปุ่นเปล่า
หรือเป็นหรือ
อันนั้นเกอิชาหรือเปล่าคุณ
หรือเป็นแอร์หรือเปล่าชอบปากแดง
<laughs> อ่ะอันนี้คุณจรูนเคยไปทำงานอยู่ที่ญี่ปุ่นเหรอครับหรือว่าเป็นเรื่องเล่าจากคนอื่นครับ
ค่ะ อืม
ไปฝึกงานครับ
ไปฝึกงาน
อืม
ครับผมไปฝึกงาน
อยู่เมืองอะไรครับ
คือช่วงแรกจะไปฝึกภาษาก่อนที่โยโกฮาม่าครับ
ที่โยโกฮาม่าอ๋อ
โยโกฮาม่าครับผม
ไปฝึกงานที่เกี่ยวกับโยโกฮาม่าประเทศโยโกเอ้ยไม่ใช่ประเทศโยโกฮาม่าเมืองโยโกฮาม่าเนี่ยเป็นเมืองที่เป็นอุตสาหกรรม
ไม่ใช่ อุตสาหกรรมค่ะเป็นเมืองอุตสาหกรรมแล้วก็พวก
อ่า
ครับ
นิคมในนิคมอุตสาหกรรมอาจจะชอบส่งพนักงานไปที่โยโกฮาม่า
ก็เลยไปฝึกงานที่นั่น
ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะคุณจรูน
อ่า โยโกฮาม่าจะเป็นศูนย์ที่เขาให้เราเรียนภาษาก่อน
อืม
ไปเรียนภาษาก่อนอ่าฮะ
อ๋อ
ใช่ครับ หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนครึ่ง
แล้ว 1 เดือนครึ่งนี่คือไปเจอ
อือหือ
ครับผม
ที่โยโกฮาม่า
อืม
ใช่ไหม
โยโกฮาม่า
อ๋อ
โยโกฮาม่านี่ยังไม่เจอครับ
อ๋อยังไม่เจอแล้วไปเจอที่ไหน
อ้าว
ครับผม <laughs> คืนนี้ผมจะเล่าก่อนว่า
อ่า
ตอนที่ไปโยโกฮาม่าเนี่ย
ครับ
จะฝึก เรียนภาษาประมาณเดือนครึ่ง
ค่ะ
อืม
ครับหลังจากเรียนภาษาเสร็จเนี่ยก็จะแยกย้ายห้องใครห้องมัน
อืม
ก็ไปกันทั้งหมดประมาณ30คน
อ
อืมื
ม
ก็คือมีทั้ง เด็กที่จบมาใหม่เป็นพวก engineer ครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็พวกที่ เคยทำงานมาแล้วแล้วมาได้งานใหม่
อืม
อืม
ครับก็แยกย้ายห้องใครห้องห้องห้องของแต่ละคนนะครับ
ครับ
ส่วนผมเองผมจะ ไป สวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิ ครับ แล้วก็มีอยู่คืนหนึ่ง
ครับ
ผมนอนอยู่ ก็อาบน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วสวดมนต์นั่งสมาธิเสร็จ ผมนอนอยู่แล้วอยู่ๆมันก็คือผมนอนรู้สึกอยากภาวนาพุทโธไง ผมก็หายใจเข้าออกไปเรื่อยๆแล้วมันก็วูบไปเลยวูบแล้วเหมือนกับตัวเรา ลอยลง ลอยลงต่ำลงต่ำลงดิ่งลง
อืม
มันมืดไปหมดเลยอะ
ครับ
ครับ แล้วผมรู้สึกตัวแต่ไม่ได้ลืมตาไงครับ
อืม
ประมาณ10 วินาทีได้
ครับ
แล้วก็ ค่อยๆลืมตา ลืมตาขึ้นมา แล้วก็เปิดไฟ ว่ามันเกิดอะไรกับตัวเอง
อืม
ครับ แต่มีคืนนั้นคืนเดียวครับแล้วก็ไม่มีอะไรอีกเลย
อ้าว
แต่ว่าคนอื่นเพื่อนร่วมห้อง
เออ
เขาจะนอนคนละห้องไงครับ
อ่ะเดี๋ยวนะ
คนอื่นจะโดนครับ
แล้วคุณจรูนนอนกันอยู่กี่คนครับ
ก็นอนคนเดียวครับคนละห้องเลย
ห้องใครห้องมันเลยว่างั้นเถอะ
ใช่
อื
อ่าฮะอ่าฮะ
มที่ญี่ปุ่นเป็นห้องเล็กๆใช่ไหมคะ
อ่า
ใช่ครับ
อืมแล้วยังไงต่อครับ
แล้วก็มีเพื่อน ที่โดนผีอำ
อืม
แทบทุกคืนเลย
อืม
แล้วก็น้องๆ engineer ที่จบมาใหม่
ครับ
ก็โดนผีอำ
อือฮึ
แต่ตัวผมเองไม่โดน
ครับ
ครับ หลังจาก เรียนจบ ภาษาเดือนครึ่งแล้ว
อืม
ตอนนี้ก็ย้ายไปฝึกงาน
ครับ ย้ายไปฝึกงานอา
ที่ซึกุบะ ครับ
ที่ไหนนะครับ
โรงแรมที่ซึกุบะครับ
ซึโกบะอะฮะ
อืม
ซึกุบะ
ครับ
โรงแรมไปอยู่โรงแรมชื่อมาร์ควันโฮเทล
อือฮึ
ครับก็อยู่คนละห้องเหมือนเดิม
อืม
แต่ห้องก็เล็กกว่า
ครับ
อืม
ทีนี้คืนแรกที่ผมไปอยู่ คืนแรก ตอนเที่ยงคืนของญี่ปุ่นน่ะ
ครับ
ในเมืองไทยอ่ะจะ4 ทุ่ม
อืม
จะเร็วกว่า2 ชั่วโมง
ครับ
ทีนี้ผมก็สวดมนต์ปกติ แต่ว่าสวดดึกไปหน่อย
ครับ
สวดมนต์เพราะว่าผมก่อนที่ผมมาทำงานมาอะไรเนี่ย
อือฮึ
ผมบวชเดือนหนึ่งไงครับ บวชที่วัดป่าที่จันทบุรีครับ
ครับ อือฮึ อือฮึ
แล้วพอผมมาทีเนี้ยผมก็สวดมนต์ปกติเปิดหนังสือดู
ครับ
ก็หลังจากสวดมนต์แผ่เมตตาเสร็จแล้ว ผมก็นอนคราวนี้นอนก็ปิดไฟ
อือฮึ
แล้วก็หลังเคลิ้มๆครับเพราะว่าคืนแรกมันแปลกที่ไงครับ
ครับ
แปลกที่ ก็เคลิ้มๆจะหลับจะหลับ
อือฮึ
แล้วก็รู้สึกว่า มีมือเหมือนมืออะไรมา จับตรงคอ จับตรงคอแล้วค่อยๆแรงขึ้นแรงขึ้น
เหมือนจับอาการเหมือนบีบคออะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับเหมือนมีมือมาจับแล้วก็ค่อยๆกดลง
อา
ค่อยๆแรงขึ้นแรง ผมลืมตาไม่ขึ้นครับ
อา อืม
รู้สึกตัวแต่ลืมตาไม่ได้
ครับ
ผมคิดในใจว่าเอ๊ะ เอาละตูเข้าไป <laughs> เอาละ
เอาละกู
ทำยังไงดี
อะฮะ อือฮึ
คิดในใจเอ๊ะมาทำเราทำไม
ครับ
ผมคิดในใจนะครับ
อืม
มาทำเราทำไมเราทำอะไรผิดหรือเปล่าอะไรคิดในใจอยู่ประมาณ
อืม
พักหนึ่งนะครับ แล้วก็มือเริ่มขยับได้ พอมือเริ่มขยับได้ก็ไปเปิดไฟหัวเตียง เปิดไฟหัวเตียงเสร็จผมมีพระ เอาไว้ที่หัวเตียงครับ
อือฮึ
เพราะว่าผมไม่เคยแขวนพระนอน
ครับ
ก็หยิบพระมาแล้วก็อาราธนาพระ
อืม
เป็นพระปิดตาของพระอาจารย์ที่ว่า ป้าก็ให้ผมมาตอนที่ผมสึกออกมาแล้ว
ครับ
เป็นพระที่อาจารย์ก็เมตตาอธิษฐานจิต
อืม
แล้วก็มีพญาครุฑอยู่องค์อยู่ที่สร้อย
ครับ
ก็อาราธนาเสร็จก็แขวนคอ
อืม
แขวนคอเสร็จแล้วก็นอน พอนอนเสร็จก็มีเสียงผู้หญิงครับ ร้องแบบเจ็บปวดทรมานร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดยาวเลย
อืม โคตรหลอนนะ
เสียงพี่เขาหลอนมาก
อ่าแล้วไงต่อครับ
กรี๊ด แล้วพอเสียงผู้หญิงร้องหยุดปุ๊บ เตียง ที่ผมนอนอยู่แต่ผมเปิดไฟนะผมเปิดไฟแล้ว
อืม อืม ครับ
มันเหมือนมีคนมาจับ แล้วเขย่าแรงๆครับ
อ๋อ
สั่นไปหมดเลยมันไม่ใช่
ตึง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 
ใช่ครับ มันไม่ใช่แบบแผ่นดินไหวนะครับ เพราะว่าแผ่นดินไหวผมจะรู้เพราะว่าตอนที่ไปเรียน
อืม
ไปญี่ปุ่นเขาจะอบรมว่าแผ่นดินไหวมันเป็นยังไง
อืม ครับ
เสียงสั่นอยู่ประมาณพักหนึ่งครับ
อืม
สั่นแล้วก็หยุด เสียงก็เงียบหายไป
ครับ
แล้วผมก็ นอนเปิดไฟยันเช้าก็ไม่มีอะไรหลับๆตื่นๆหลับๆตื่นๆ
อ๋อฮะอ๋อฮะ
พอเช้ามาตอนนี้ก็เริ่ม อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็เดินไปทำงานกันช่วงแรก เพราะว่าออกจากโรงแรมมาก็จะเป็นรถไฟเลย
ครับ
ก็ขึ้นรถไฟไปกันเดินตามกันไปเรื่อยๆแล้วก็ลงรถไฟแล้วก็เดินไปบริษัท
อืม อือฮึ
ที่ฝึกงานกันนะครับ
ครับ
ผมก็คิดในใจตลอดเวลาว่าเอ๊ะ สงสัยจะทำอะไรผิด
อืม
เพราะตอนที่ไปที่โยโกฮาม่าน่ะมันไม่มีอะไรไงครับ
ครับ
สดมันก็ไม่มีอะไร ก็เลยกลับ พอหลังจากฝึกงานเสร็จก็กลับมาที่ห้อง ที่โรงแรม
ครับ
เลยถามคนที่เมืองไทยครับ ถามคนที่เขามีพอมีความรู้เรื่องพวกนี้
อืม
เขาบอกว่า ไม่ขออนุญาตเขาก่อน
หมายถึงว่าไม่ขออนุญาตในการไปนอนที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ขออนุญาตเขา ไม่ขออนุญาตสวดมนต์นะครับ
อ๋อไม่ขออนุญาตสวดมนต์
ไม่บอกกล่าว ครับตอนแรกผมก็งง
เฮ้ยเขาฟังรู้เรื่องด้วยอืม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 
<laughs> เขาบอกว่าเขาไม่ชอบเสียงสวดมนต์
อืม
ถ้าเราขออนุญาตมันก็ขออนุญาตหัวหน้าเขาก่อน
ครับ
ก็บริวารเขาก็จะมีอะไรเขาก็จะไม่มารบกวนเรา
เขาใช้คำว่าไม่ขออนุญาต เจ้านายเขา
คนที่เขาบอกผมครับ
อืมอืมอืม
ที่ผมถามที่เมืองที่ประเทศไทยครับ
เออเออเออ
เขาบอกประมาณเนี้ยว่าเรา
อืมอืม
ไม่ขออนุญาตแล้วก็
อืม
เขาไม่ชอบเสียงสวดมนต์ ผมก็คิดว่ามันเป็นไปได้เลย <laughs> ประมาณนี้ครับ
อืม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  ครับ
เขาก็แนะนำมาผมก็เลย วิธีการแก้ไขก็คือ ไปหาซื้อธูปเทียนแล้วก็ดอกไม้
อืม ครับ
แล้วทีนี้ว่าภาษาที่ผมเรียนอ่ะมันเป็นพื้นฐานนะครับ เป็นเบสิกเป็นอนุบาล
อืม
ภาษาที่เป็นธูปเทียนเป็น special เฉพาะด้าน
อืมครับ
ไม่รู้
อือฮึ
ในระหว่างเดินไปทำงานผมก็เลยวาดรูป
อืม
นึกในใจเอ้า เราวาดรูปธูป แล้วก็รูปเทียน
อืม
แล้วเอาไปให้คนที่เป็น มันมีมินิมาร์ทนะครับ
ครับ
เดินข้างทางจะมีที่ขาย
อืม
ก็เอาไปให้เขาดู ก็ถามเขาว่าชี้ไปที่รูปแล้วก็อาริมัสกะอะไรเงี้ยก็ถามเขา
อือฮึ
แล้วเขาก็พาไปดู ผมก็ได้ธูปเทียนมา
ครับ อืม
แล้วก็ส่วนดอกไม้มันมีตามข้างทางนะครับ
อือฮึ
ข้างทางจะมีดอกไม้สีขาวอะ
ครับ
ครับผมก็เก็บมา ห้า ดอก
อือฮึ
แล้วก็กลับมาช่วงหลังจากไปฝึกงานแล้วกลับมา ก็ในห้องมันมีที่เขี่ยบุหรี่ครับ
ครับ
ผมไม่รู้จะหาอะไรดี
อืม
ก็เลยเอาที่เขี่ยบุหรี่ในห้องอ่ะเพราะว่าในห้องแต่ละห้องอ่ะมันมีห้องที่ดูดบุหรี่ได้
ครับ
กับดูดบุหรี่ไม่ได้
ครับ
ผมก็จุดธูปแล้วก็เอา ธูปเทียน ดอกไม้ ทำเป็นขันห้าครับ
อืมๆๆ
วางบนที่เขี่ยบุหรี่แล้วก็จุดธูปจุดเทียนด้วย
อืม
แล้วก็พูดไปเลยขออภัยขอเข้ามาอะไรเงี้ยถ้าทำอะไรไม่ถูกไม่ต้องอะไรเงี้ยครับ
อืมๆ ครับ
ก็บอกกล่าวไปขออโหสิ อย่าได้มาทักมาได้เลย
อือฮึ
ทำตอนเย็นนะครับเย็นนั้นกลับไปก็ทำเลย
ครับ อะฮะ
ก็หลังจากนั้นมาก็ นอนหลับสบายไม่มีอะไรเลย
หายหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างที่กวนอยู่
แต่ว่า ครับแต่ว่า
อืม
น้อง engineer หรือว่าคนอื่น โดนหนักกว่าผมเลย
นั่นไงว่าแล้วเขาหนีจากห้องคุณจรูญไปห้องเพื่อนๆ <laughs> เออๆๆคนอื่นโดนหนักเลยคือเขาโดนอะไรเขาโดนอะไรเขามาเล่าให้ฟังไหม
ครับ อันนี้ไม่ แน่ใจครับ มี ก็ เล่าครับมีเพื่อนของเขาอะเล่าให้ผมฟัง
อืม
น้อง engineer เขาคนเนี้ย ผีตามมาอำตามมาหลอกในห้อง
อืม
ร้องไห้ทุกวันเลย
ครับ
ย้ายห้องไปผีก็ตามไป
อือฮึๆ
จนไม่รู้จะย้ายยังไง
ครับ
ครับแต่ว่าเขาไม่ได้มาบอกผมไงครับก็มาบอกผมตอนที่ว่า จะกลับมาเมืองไทยแล้วเพื่อนเขาอะ
อือฮึๆครับ
น้องคนนั้นก็เลยโดนผีหลอกทุกวันทุกวันร้องไห้ทุกวัน
อะฮะ
นอนไม่ค่อยหลับทุกวันทุกวันครับ
อืมๆ
แล้วก็บางห้องก็จะมีทีวีเปิดเอง
ครับ
น้องที่เขาอยู่ในห้องเนี่ยก็ไปเที่ยวเขาบอกไปเที่ยวค้างกับเพื่อน
อืม ครับ
แต่คนข้างห้องก็ได้ยินเสียงทีวีเปิดอะไรพวกนี้ครับ
อือฮึๆ
ครับนะครับก็ประมาณนี้ครับ
อ๋อนี่คือเรื่องที่เกิดขึ้น ที่ญี่ปุ่นแต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณจรูญยังมีเรื่องอีกนะ
อืม
เป็นเรื่องอะไรนะที่คุยกับผมวันนี้เรื่องอะไรนะ
อย่างนี้ เป็นของตาผมอะครับของตาผมก็จะเป็น
ของของตากำลังจะเข้ามาหาเรา
ครับ
โอ้โฮ
เออครั้งหน้านะคุณจรูญนะ
ได้ครับ
แต่วันนี้เดี๋ยวมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ผีญี่ปุ่นก่อน
ค่ะ
คุณแอร์ก็น่าจะไปญี่ปุ่นบ่อย
ไปบ่อย
เคยเจออะไรไหม
ไม่อะ
ไม่เลยใช่ไหม
ใช่เพราะว่า
แต่ผมเนี่ย
เสพสุขกับธรรมชาติมากอืม
<laughs> ธรรมชาติเออ นี่คุณรู้ไหม
อืม
ว่าที่ที่น่ากลัวอีกที่หนึ่งเนี่ย
อืม
คนไทยส่วนมากเวลาเริ่มไปครั้งแรกเนี่ยจะต้องไปฟูจิ ต้องไปภูเขาไฟฟูจิหรือฟูจิ
อ่าใช่ ใช่ ค่ะ
ซึ่งโรงแรมที่มองเห็นภูเขาไฟฟูจิ
อือฮึ
ก็จะอยู่ห่างออกมาแล้วก็จะมีพวก
อืม
อะไรนะ น้ำพุร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาเจอกันเยอะนะ
ใช่ตรงนั้นน่ะเขาเจอกันเยอะแต่ว่า
เออ เออ
ไม่อะไม่กลัว
แต่ผมไม่เคยเจอเพราะอะไรรู้ไหม
ใช่
ผมเมาแล้วผมก็นอน
อ๋อ <laughs>
<laughs> เออเอาไปเที่ยวอะเนาะก็เอาให้เต็มที่อะเนาะเออ
เออ ใช่แต่เสียงพี่จรูนนี่น่ากลัวมากเลยนะ
ใช่คือคุณจรูนเขาจะเล่าแบบตาม step ตาม step ที่เขาเจอ
เยือกเย็นได้ใจมากเลยค่ะพี่
เออ แล้วดูรู้เลยเนี่ยน่าจะเป็นคนธรรมะธัมโม
ธรรมะธรรมโมยืนยันได้เพราะว่าเขาเป็น
อ่าฮะอ่าฮะ
เหมือนมีความเย็นแล้วก็มีสติเยอะมากๆเลยจิตใจแน่วแน่ใช้ได้เลยอะ
อ่าฮะ ก็การที่ พี่จรูนผมเรียกพี่จรูนเลยละกันเพราะฟังจากน้ำเสียงแล้วน่าจะอายุเยอะแล้ว
ไม่จริงอ่ะพี่เจ
<laughs> อายุเยอะกว่าผมแน่นอน
เอาแน่นอนแน่นอนแน่นอน
นี้ พี่จรูนเนี่ยน่าจะ
อืม
มีสติมากแล้ววิธีการทำของพี่จรูนเนี่ยมันเป็นวิธีการที่แบบ ค่อยๆไปทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้น
ค่อย
แล้วก็สิ่งที่มีสติที่สุดคือ ส่งไปให้ห้องข้าง
ครับ
ๆให้มันรู้ว่ามันเจออะไร
ๆเออ
ให้มันรู้ว่าเราเจออะไร
ใช่ แบ่งแบ่งกันไป
<laughs>
แบ่งปันกันไป
แล้วห้องข้างๆหรือน้องๆอะไรอย่างเงี้ยพี่จรูน
ค่ะ เออ
ครับ
เขาได้มาถามถึงวิธีที่เคลียร์หรือพี่จรูนได้ไปบอกวิธีจัดการเรื่องแบบนี้ไหม
เขาก็ไม่มาปรึกษาครับ
อื
<laughs> ไม่มา
ม
เขาไม่มา
ปรึกษากูก็ไม่บอก
พี่จะรู้แล้วเขาโดนกันทุกห้องเลยไหมคะ
ครับ
อ่าฮะ
ก็โดนกัน
เกือบ
ก็หลายครับมีทั้งแบบ
ก็หลายห้องใช่ไหม
ครับมีทั้งโดนเสียง
อ่
อืม
คือแบบเป็นเสียงลากเก้าอี้
า
โอ้โห
เปิดทีวี
อืม
โอ้โ
ใช
บางคนก็โดนอำอะไรเงี้ยครับหลายคน
ห่ เออ
แอลว่าจิตพี่ละเอียดจนแบบว่าเขาแบบว่าส่งทริคมาได้อะแล้วเจอของจริงไปซะโอ้ร้องไห้เลยน่าสงสารจังเลยอะ
อ่าฮะ อืมฮึอืมฮึ ถอย
ฮะ
<laughs> ถอยกลัว
กรูดไปหาคนอื่นหมดเลย
<laughs> น่ากลัว
อ่าฮะอ่ะโอเคยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่จรูนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวยังไง
ค่ะ ใช่
ครับ
สัปดาห์
แต่อืม
ครั้งหน้าละกันเดี๋ยวผมจะติดต่อไปอีกทีหนึ่งนะพี่จรูนนะ
ค่ะโอเค
ครับผม
โอเคขอบคุณพี่จรูนมากๆนะครับวันนี้ครับสวัสดี
ครับ
ดี
คร
ครับสวัสดีคั
ค่ะ
บ
รับขอบคุณ